เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่และได้เสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้เข้าชมนะคะสำหรับงานแสดงสินค้าและบริการวงจรอิเล็กทรอนิกส์แห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสี่ หรือ Thailand Electronics Circuit Asia โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ สมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ไทย และสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ฮ่องกงจัดขึ้น ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนากรุงเทพพร้อมประกาศความสำเร็จของประเทศไทยใน สาม ด้านด้วยกันนะคะ ซึ่งได้แก่ฐานการผลิตแผ่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์อันดับหนึ่งของอาเซียน ศูนย์กลางการประชุมไมซ์แห่งอาเซียน และเจ้าภาพการจัดงานประชุมวงจรอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลกครั้งที่ สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะคะ พร้อมคาดการสามารถสร้างมูลค่าการซื้อขายได้สูงถึง สองหมื่น ล้านบาท โดยผ่านกิจกรรมหลักนะคะ เช่นการจับคู่เจรจาธุรกิจ การจัดกิจกรรม networking การจัดประชุมและสัมมนาระดับนานาชาตินะคะ รวมถึงการสร้างโอกาสการจ้างงานกว่า แปดหมื่น ตำแหน่งในภาคอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะเป็นที่ต้องการเพิ่มอย่างมากในอนาคตอีก สอง ปีข้างหน้านั่นเองนะคะ โดยในวันแรกของการจัดงานได้รับเกียรติจากนายนฤตม์นะคะ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ พร้อมด้วยดรดวงเดชนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายอุตสาหกรรมการแสดงสินค้าสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ นายพิธานายกสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ไทย และนายแคนิชชุงนะคะ นายกสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ฮ่องกงเข้าร่วมเปิดงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับผมก็ผมว่าถือว่าประสบความสำเร็จนะครับทุกทุกเป้าหมายที่เราวางไว้ก็ได้เกินเป้าหมายนะครับ แล้วก็จริงๆเราวางไว้ว่าเราน่าจะมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จริงๆเรามีเกิน exhibitor ที่ที่เราวางไว้นะครับ แล้วก็ยังมี waiting list อีกประมาณ ห้าสิบ คน นะครับในส่วนของ visitor เนี่ยที่จากบริษัทชั้นนำเนี่ยเราวางไว้ประมาณ สองพัน นะครับ แล้วก็ที่มาจริงๆมา register pre register ไว้ก่อนเนี่ยประมาณ สามพันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ยังยังเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผม ครับผมมีนวัตกรรมค่อนข้างเยอะมากนะครับในในงานนะครับ อยากให้ทุกคนมาดูนะครับ แล้วก็จะมีทั้งเครื่องจักร มีทั้งผู้ผลิตนะครับ มี supply chain มี raw material ครบทุกอย่างที่เกี่ยวกับการผลิต พี ซี บี นะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยตลอดทั้งงานเรายังมี speaker นะครับอีกประมาณ สิบหก ท่านนะครับ ที่จะพูดเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆของ พี ซี บี Industry เกี่ยวกับตลาดนะครับแล้วก็เกี่ยวกับทุกอย่างที่ที่เป็น พี ซี บี ครับผมอ๋อหุ่นยนต์ เอ ไอ นะครับจริงๆแล้วเนี่ย เอ ไอ ก็จะเปลี่ยนตลาดอิเล็กทรอนิกส์ไปนะครับไปขั้นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี ซี บี ก็จะเป็น พี ซี บี ที่ complex ขึ้นนะครับอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่าตลาดก็จะ move on ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ ผมเชื่อว่าประเทศไทยจะได้ benefit กับตรงนี้ครับผมจากปีที่แล้วมาถึงปีนี้เนี่ยมีโปรเจกต์ของ บี โอ ไอ ในประมาณ ห้าสิบ โปรเจกต์นะครับมีเงินลงทุนประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านนะครับเรามั่นใจว่าภายใน ห้า ปีเนี่ย เราจะเป็น อันดับ สี่ ของโลกนะครับแล้วก็จะเป็น ฐานการผลิตที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับ ก็คาดหวังไว้มากนะครับแต่ก็ประสบความสำเร็จก็อย่างที่เราคาดหวังไว้ครับคิดว่าปีหน้าเราน่าจะทำได้ใหญ่กว่านี้เยอะ ครับผมเอ่อยังไงก็เชิญนะครับ งาน THECA นะครับอยู่ที่ฮอลล์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ผมว่าทั้งงานเนี่ยมีทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ Equipment Supply Chain นะครับแล้วก็ยังได้ รู้จัก บริษัทที่ผลิตในเมืองไทยนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีความรู้นะครับยังสามารถฟัง speaker ที่จะมาพูดตลอดงานเนี่ยได้ถึง สิบหก คนด้วยกันนะครับที่มาจากทั่วโลกครับผม